สวัสดีวันพุธค่ะทุกคน แล้ววันพุธจะไม่สีเขียวได้ยังไง แล้วสีเขียวจะไม่สดชื่นได้ยังไง ขอให้ทุกคนสดชื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยทุกคน ไฟโตชูก้าชูก้าลูน หัวใจของเธอ ฉันขอได้ไหม แลกกับรอยยิ้มของฉันอืม
อื้อหือชูก้า
เปลี่ยนเป็นวันจันทร์ก็ได้ สวัสดีวันจันทร์ทุกคน วันจันทร์ก็ต้องสีเหลือง สีเหลืองก็ต้องสดใสใช่ไหมล่ะ ปิโดปิโดแต่โด ทุกคนทำสิ่งที่ชอบหรือยัง ถ้ายังก็ขอให้ทุกคนค่อยๆทำ ทำช้าๆ ค่อยๆสาว
เออสาวอะไรชูก้า
สอยมะม่วง หัวใจของเธอ ฉันขอได้ไหม แลกกับรอยยิ้มของฉัน งือ
อือหือชูก้าหุบยิ้มดีกว่า
ทำไม
ชูก้าไปจุ่มถังขี้มาอะไรฟันอ่ะ
งือ
เงี้ย
นอนหรือยังคะทุกคน ทำไมยังไม่นอนอีก หัวใจของเธอ ฉันขอได้ไหม แลกกับรอยยิ้มของฉัน
น่ารักตายเลย
เฮ้ย กูถ่ายคลิปอยู่เห็นไหมเนี่ย
ไหนดูเรื่องเลยใกล้ๆดูดูขนจมูกดิ ดึงขนจมูก
โอ๊ย ชูก้า ชูก้า รุนเป็นกำลังใจให้นะโอมเพียง
โอ้โห แปรงฟันมั้ง
เฮ้ย เราขอตัวไปดูลูกเราก่อนนะเมียวเมียว
โอ้น่ารักตายเลย
เฮ้ย อุจิ อุจิคะฝันร้ายอีกแล้วใช่ไหมลูก
ครับ
อุจิฟังแม่ก่อน หนูฝันร้ายแล้วหนูไปพานไปตีพี่มุ้ยได้ยังไง
เขาชอบร้องเพลงครับ
เขาร้องเพลงเขาเก็บอารมณ์เขาไม่ไม่พานเหมือนอุจินะลูก อุจิฝันร้ายฝันว่าอะไรบอกแม่สิ
เขากดกันครับ
กดอะไรลูก
กด
อุจิ ถ้าทำอย่างนี้เหรอแม่จะไม่รักนะ แม่จะไม่ให้คุยกับอีส้มนะ
ครับไม่คุยแล้วครับ
แต่แม่เอานะ
แม่ไม่เอาเจ
ดูที่มุ้ยเป็นตัวอย่าง เขาชอบร้องเพลงทำให้จิตใจสงบ อุจิต้องหัดร้องเพลงรู้ไหมลูก
ครับ ดีนะ ไอ้เธอ รักฉัน ทำยังไงดีนะ ให้เธอ รักฉันจ้า ทำยังไงไหม
มุ้ยครับ มุ้ยครับ
กราบ
ร้องเพลงเพราะมากเลยครับ
กราบขอบคุณครับ
แม่ภูมิใจในตัวหนูมาก หนูร้องสดให้แม่ฟังได้ไหมคะ
ทำยังไงดีนะ ให้เธอรักรักฉันมา
มุ้ย
ครับ
มุ้ยจะเรียนแบบเหมือนเขาเกินไปแล้วนะเนี่ยลูก
กูทำ สัตว์กูก็ต้องเล่น
มีเพลงอื่นไหมคะ
ไอ้เหี้ยกูโดนด่าอยู่
มีเพลงอื่นไหมลูก
ทำยังไงดีนะ
<laughs>
คนจริงใจ อยู่ในแถวนี้
เอาขอบคุณมากน้องมุ้ยน่ารักจังเลย เดี๋ยวแม่ขอตัวไปดูเงาะก่อนนะ ร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อยเลย
เธอไว้ในใจ
อืมสั้นไป สั้นไป
เธอไว้ในใจอันจะขออะไรคะจะจะมัฒนาจะนาใจไง
<laughs> น่ารักจัง
ส่งยังแซดแซดยังซอยถ้าไม่อินซอยยังแสบเธอยังแซด
มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปทางแต้จิ๋วนะลูก อ่า ถึงเวลากินข้าวแล้ว
ส่งยังแซดแซดยังซอยซอยไม่ซิงซิงไม่ส่ง
เอามาเอาเอามุ้ยมุ้ยมุ้ย มุ้ยกุนจีมากินข้าวลูกเร็ว โอ้โหเหี้ยแต่ละตัว อย่าทำร้ายพี่ อย่าทำร้ายพี่ อุนจิ
โอ้ย มึงเจ็บนะคะ
ห้ามมึงไม่
โอ้ยบอกเจ็บไหมไอ้เหี้ย
พาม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 